หนิงปณิตาเผยสัมพันธ์ล่าสุดสามี ยอมรับมีปัญหาจริง หนิงเผยสัมพันธ์ล่าสุดสามี เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและผู้จัดละครมากความสามารถ ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคุณหนิงปณิตาธรรมวัฒนะ ดารานักแสดงที่โลดเล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย จากกรณีที่เคยเป็นประเด็น นางร้ายหน้าเหวี่ยง หอบเสื้อผ้าออกจากบ้าน สามี และมีปัญหากับสามี ทำให้หลายคนต่างให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก และโยงไปที่ครอบครัวของหนิงปณิตา และจินสามี และสุดที่ออกมาเปิดใจครั้งแรกเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว พร้อมกับน้ำตาคลอ ซึ่งได้มีบางช่วงบางตอนได้เล่าว่า เมื่อช่วงกลางเดือนที่หนิงไปต่างประเทศ ต้องไปทำงาน ยืนยันไม่ได้หนีใครไปทำงาน โดยมีการแพลนกับครอบครัวอยู่แล้ว วันนี้หนิงขอตอบเท่าที่ตอบได้ เพราะเป็นประเด็นเซนซิทีฟ เมื่อถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวาเลนไทน์จริงหรือไม่ หนิงปณิตาเผยว่า ธรรมชาติของครอบครัว ไม่มีครอบครัวไหนไม่มีปัญหา ยอมรับครอบครัวมีปัญหาอยู่ แต่พอเป็นครอบครัวก็มีทั้งครอบครัวของหนิงและคุณจิน รวมถึงคนที่เรารัก เมื่อมีปัญหาต้องใช้สติในการแก้จังหวะ ของหนิงก็กำลังแก้ปัญหาอยู่ เมื่อถามว่าใช้สถานะครอบครัวกับสามีกับคุณจินอยู่หรือไม่ สาวหนิงตอบว่าตอนนี้ยังอยู่บ้านเดียวกับพี่จิน ยังใช้สถานะนั้นอยู่ แต่ทุกครอบครัวมีปัญหาอยู่แล้ว หนิงพร้อมแก้ไขปัญหาทุกเรื่อง ถ้าหนิงทำไม่ดี หนิงพร้อมยอมรับและแก้ไขในทุกเรื่อง ยิ่งเป็นเรื่องครอบครัวต้องแก้ไขให้ดีที่สุด โดยยังอยู่ในช่วงแก้ไขปัญหา ถ้ามีความต้องการและความชัดเจน หนิงเป็นคนค่อนข้างชัดเจน แต่ทุกอย่างเร็วจนตั้งตัวไม่ทัน ขอเวลาอีกนิดนึง